อันนี้คือข่าว
เลยค่ะ
ถูกต้อง
น่ารักเลยเป็นหน้าตาคล้ายหนูนักแสดงหญิง
เธอเธอจะถูกฟ้องหลายคดีแล้วนะเอม
คล้ายอีกแล้ว
เธอยังไม่จบเรื่องของลิซ่าเธอก็จะมาชมพู่อารยาเหรอเนี่ย
ชมพู่อารยานะคะเขาบอกว่าหลั่งน้ำตาเลยกว่าจะได้ลูกสาวต้องพยายามถึงสี่ครั้งเลยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้นะคะก็คือสำเร็จแล้วนะคะออกอีเวนต์จัดงานแบบ
เออ อืม อืม
New Normal นะคะเปิดใจกับสื่อมวลชนครั้งแรกตั้งหลังตั้งท้องลูกคนที่สามว่าได้ลูกสาวแล้วตอนนี้อายุครรภ์สามเดือนกว่าแล้วค่ะ
เออ
อื
ลูกคนนี้แม่ชมบอกว่าบอกเลยว่ากว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแม่ชมก็อายุไม่น้อยแล้วก็สี่สิบก็ถือว่าได้อยู่นะคะก็รุ่นน้องพี่พุทธเนาะ
ม ใช่ อืมยังได้อยู่ค่ะอืม
เออ อ่ะไปฟังไปฟังเสียงอันที่มีความสุขของชมพู่กันค่ะ
ค่ะ
สองปีที่ผ่านมาสี่ครั้งค่ะ ก็มีเสียน้ำตาไปบ้าง แต่ก็คิดว่าจะไปต่อยังไงก็จะไปต่ออะไรเงี้ยค่ะ คิดว่าเออลองให้ถึงที่สุดให้มันแบบว่าหมดข้อสงสัยอะไรเงี้ยทำทุกอย่างอะไรเงี้ยไปทุกศาสตร์นึกออกไหมคะวิทยาศาสตร์ แผนโบราณ แผนปัจจุบันทำบุญ ทุก ๆ ความเชื่อก็คือคิดว่าอยากอยากจะลองไปให้สุดถ้าไม่ได้ก็จะจะไม่เสียใจแล้วอะไรเงี้ยจริง ๆ มันก็พ้นระยะ สาม เดือนแล้วนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะอุ่นใจประมาณหนึ่งแต่ก็ด้วยความที่พยายามมานานเราก็อยากจะหาคุณหมอบ่อยอะไรเงี้ยอยากจะทำอะไรเพื่อแบบว่า make sure หมอก็จะเตือนว่าเราอายุมากขึ้นแล้ว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าท้องตอนสายฟ้าพายุก็ ห้า ปีที่แล้วอะไรแพ้หนักอ่ะคนเนี้ยคือตอนแฝดอะก็ถือว่าหนักนะแต่ว่าช่วงที่มันพีคๆมันไม่ยาวขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วชมก็เข้าใจว่าตอนตอนพี่สายพี่พานี่คือหนักมากแล้วเพราะว่าตัวฮอร์โมน เอช ซี จี มันสูงอาการมันก็จะเยอะใช่ไหมก็เลยคิดว่าคนนี้น่าจะชิลเพราะว่าแค่คนเดียวอะไรเงี้ยฮอร์โมนมันไม่น่าจะพุ่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าหนักมากบางคนก็บอกว่าเออเนี่ยแหละท้องผู้หญิงถ้าท้องผู้ชายมาก่อนแล้วมาท้องผู้หญิงมันก็จะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ชมว่าใด ๆ ก็คือแก่แหละ <laughs> มันก็หลายปีแล้ว <laughs> ก็ตอนแรกก็กะว่าจะเงียบๆแต่ว่ามีคนปล่อยโป๊ะไปแล้วก็หาผู้หญิงค่ะ
นี่เห็นไหมล่ะอันนี้คือแม่ชมนี่
เออ
ใช่
พ่อด่า
พ่อ <laughs> พ่อด่าตลอดปู่ย่าตายายด่าหมด
เออ
อย่าว่าแต่พ่อ
นี่ คือทุกคนเดาอะไรกันว่าเดากันว่าชื่อเนี่ยจะเกี่ยวกับ
ค่ะ
เอออะไร
ท้องฟ้าสายฟ้าพายุ
เขาบอกเขาไม่ไกลเขาบอกไม่ไกลสายฟ้าพายุจะเป็นอะไร
อะไร
สาย
น้อง
ฟ้าแลบ
ลุงเหรอ
ลมอาศัยลุง
ฟ้าร้องฟ้าร้อง
สายลุงเมฆเหรอคะเมฆ
น้องฟ้าแลบ
ฟ้าร้องไม่ได้ป่ะแม่
ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
น้องฟ้าแลบ ฟ้าแลบมาหาแม่ซะอุ้ย
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บๆอย่างเงี้ยหนูว่ามันจะยาว
ไม่ได้ก็เป็นลูกสาวนี่คือชมพู่อารยานี่เธอแปลกใจบ้างไหม
ว่า
คนที่เป็นมหาเศรษฐีรวยๆนะทำไมลูกเกิดยากยาก
คนมีบุญมีน้อย คนมีบุญมีน้อยนะหนูว่ามันก็เลยแบบกว่าจะลงมาเกิดสักทีอะแม่
อ๋อ ใช
บางบางบางทีค่นแบบว่าอ่าลำบากหน่อยจนหน่อยเห็นไหมลูกเจ็ดคนหก
แม่เกิดมาอันนี้ก็หวานใส่เลยนะหนูบอกให้น้องผู้หญิงคนนี้ก็มีพี่ชายสองคนเป็นฝาแฝดด้วย
เออจริง น่ารักเนาะ
น่ารักด้วยเป็นสายฟ้าพายุอีกคนใส่ลุงมีสิทธิ์
ใส่ลุงเนาะ
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้เออ
ลมแรง
ลูกลมแรงไม่เอา
ลมแรง
ลมแรง
ลูกมึงเถอะ
มาแม่ นี่แต่เขาบอกว่าพ่อเตรียมไว้แล้ว ชื่อนี้และเป็นชื่อที่คาดไม่ถึง อาจจะลมแรง
บ้าฉันฉันว่าเกี่ยวกับเรื่องใส่ลุงอะไรทำนองนี้แหละอ่ะลองดูว่าชื่ออะไรมาลุ้นกันนะคะ
เอออะ ลุ้นกันต่อไปค่ะ